สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบ lemonade แม็ก ดอท คอม ค่ะจำได้ไหมคะว่าเจี๊ยบติดสัญญาอะไรกับคุณสาวๆไว้ในครั้งที่แล้ว จำได้ไหมคะ จะไปลืมสัญญาได้ไงคะคุณเจี๊ยบ เรายังติดค้างคอลเลกชันและก็เทรนด์ในปี สองพันสิบสาม ที่เหลืออยู่อีกนะคะ ยังไงก็ไปติดตามชมกันได้ในเทปนี้เลยนะคะ ไปค่ะคุณเจี๊ยบ ไปค่ะ Vintage Party Dress เดรสสไตล์วินเทจทรงกระโปรงพองอาจเคยเป็นไอเทมสำหรับสาววัยรุ่นเท่านั้น เดรสและกระโปรงดังกล่าว ถูกดีไซน์มาให้ผู้ใหญ่ได้อินแล้วไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอายุเลย สวยเก๋ไก๋ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยทีเดียวค่ะ Black Leather ด้วยความเท่เป็นอมตะของสีดำเมื่อผสมกับ texture หนังมันวาวแล้ว ยิ่งทำให้คุณดูลึกลับน่าค้นหาแบบสาวแข็งแกร่งแมนเกินร้อย ไม่จำเป็นว่าหนังต้องคู่กับสไตล์ร็อกเท่านั้น ลอง match ดำกับดำดูแล้วจะรู้เสน่ห์ที่ลึกลับน่าค้นหาว่าเป็นอย่างไร Zoology ยังคงวนเวียนอยู่ในคอลเลกชันสำหรับลายผ้าแนวซาฟารีไม่ว่าจะเป็นลายเสือ ยีราฟ งู หรือม้าลาย แบรนด์ H and M ก็ไม่พลาดที่จะนำลวดลายซาฟารีเหล่านี้มาเก็บไว้ในคอลเลกชันปี สองพันสิบสาม อีกเช่นกันค่ะ Classic Jeans เดนิมเป็นผ้าสุดคลาสสิกที่สามารถนำมา Mix and Match ได้เข้ากับทุกโอกาส เลือกที่จะสร้างให้ยีนดูหรูหรามากขึ้น ด้วยชุดเดรสและสูทที่ใส่แล้วดูทะมัดทะแมง และดูเป็นสาวเท่นะคะ Cheeky Punk ไม่มีไม่ได้แล้วสำหรับเทรนด์หนามและหมุด เป็นโอกาสดีสำหรับคุณสาวๆทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวหวานหรือสาวเปรี้ยว ที่จะได้สนุกกับเทรนด์นี้ โดยไม่ต้องแคร์ว่าเป็นสไตล์ของชาวร็อก ที่ต้องมีรอยสักหรือเจาะตามตัวเท่านั้น คุณอาจเลือกระหว่างสีเงินที่ให้ความรู้สึกแบบร็อกเต็มขั้น หรืออาจจะเป็นสีทองที่ช่วยให้สไตล์ของคุณดูแจ่ม โดยแฝงความเป็นเฟมินิสต์เอาไว้ด้วยก็เก๋เช่นกัน เทรนด์นี้มีหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋ารองเท้า รวมไปถึงเครื่องประดับ ถูกใจแบบไหนก็ลองหามาจี๊ดกันได้เลยนะคะ ทางที่ดีควร match กับอะไรที่เรียบๆ ไม่ดูเยอะจนเกินไป ไม่งั้นมันจะดูเกินความจำเป็นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอลเลกชันใหม่และเทรนด์ในปี สองพันสิบสาม ที่เจี๊ยบนำเสนอไป สวยไหมคะ สวยมากๆ เรียกว่าแจ่มมาก เราไปซื้อกันเถอะ เธอซื้อให้ฉันนะเจี๊ยบ ฉันไม่มีตังค์ ไป ไปซื้อกัน ไป